เผื่อพรุ่งนี้มามาได้ไหมน้องอ่าเวลาประมาณสามทุ่ม
ได้พี่ ได้ได้
มาบ้านไดมอนด์เฮดอ่ะถ้ามึงมาถ้ามึงอยากเล่นจริงมึงก็มาแล้วกัน
อ่ะแต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่า พี่ตอเขากลับมาทำผมผมขอกลับนะพี่
กลับไปทำที่WHATหรือที่นี่
ที่WHATแค่ที่WHATอย่างเดียว
ได้ ได้ สรุปพี่ไม่ได้ไปเล่นแบบที่นั่นแล้วเหรอพี่จิม
ไม่ได้ไปไหนเลยครับเนี่ย ว่าแบบหมด passion แล้วก็จะมา
คือมานี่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  story สุดท้ายแล้วคือมันจบแล้วเสร็จไม่ได้เขายุบแล้วเหรอพี่
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วไม่ได้ไปโอดินเหรอหรือโอดินคนมันเกินแล้วคนพวกคนมันเยอะมากเลยอะ
ตอนนี้คนมันเยอะอยู่ครับคนที่นั่นอะฝั่งนู้นนะนะ
พี่ก็เลยให้น้องๆเล่นก่อนเนี่ยพี่แบบเปิดโอกาสให้น้องๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่พี่คุยกับพี่เกตว่าจะมาสักเดือนตอนแรกว่าจะมาแบบว่าเออมาลองแบบเติมอาวุธมาเติมเล่นดูแนวทางสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
เนี่ย มันๆอยู่แล้วพี่ที่เนี่ย
โอเคถ้ามันเออ
เหมาะกับพี่
เพราะว่ามาหาประสบการณ์การ fight ด้วยอะไรด้วยไง ใช่มันจะได้รู้เนี่ย ว่าเออเหมาะกับเราตัวเราไหมอะไรเงี้ย
จะมาไหมล่ะ ถ้าพี่จะมาก็พี่พี่เอาพี่สเก็ตมาด้วยเลยวันวันพรุ่งนี้ประมาณสามทุ่มแก๊งผมมันจะรวมประชุม
ก็นี่ไงพี่พี่ก็มานี่แหละ อ่ะโอเค
ตรงบ้านบ้านผมอะมาเลยพี่
อ่าอ่าโอเคได้
ค่อยคุยกันเพราะคนตอนนี้มันแน่นสล็อตอยู่ มัน on กันด้วยไงมันไม่ไม่มีใครขาดอะขาดคนขาดมันน้อยคนเดียวสองคนที่ตัดออก
ได้ได้ได้เดี๋ยวคุยกัน อืมอืมอืม ตอนนี้มีกี่คนนะสล็อตอะ
พี่จิมสวัสดีครับพี่
สามสิบแปดไอ้สามสิบเจ็ด
ครับ
ฮัลโหล
พี่สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดแต่สล็อตหนึ่งผมต้องเก็บไว้ให้ลุงแม็กพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า
อ่าอ่าโอเคครับ
และไอ้เขือไอ้เขือมึงยังไงเนี่ยที่จะคุยกับพี่อะ
ว่า ก็
อ้าวไอ้เขือ
จะมาขอพี่เข้าไง
เข้าไปเชียร์แล้วไอ้เขือเอาสาระมึงมาอยู่จริงเหรอ
จริงๆจริงๆผมคิดละผม
แก๊งพี่มันแว้นไม่ได้นะเว้ย
ครับใครจะตี
เออผมฟังที่พี่นั่นละที่พี่พูดแล้วผมนั่น
มึงรับหลังกูปะเนี่ยรับหลังละไอ้สัตว์รับหลังละ
ไม่ได้รับหลังพูดจริงๆมันจะมารอทำไมอ่ะ
เออถ้ามึงถ้ามึงจะมากูไม่ได้มีปัญหาแต่คือมึงจะมาเล่นจริงหรือเปล่าที่เนี่ย
จริง
มันล้านหนึ่งเลยเว้ยเข้าสล็อตอะเหนื่อยนะ
เออ
มึงจะมาเล่นจริงไหมถ้ามึงจะเล่นอะ
ส่งเงินแก๊งวันละสองแสนเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นไอ้เหี้ยส่งเงินแก๊งวันละเจ็ดแปดหมื่น
คงคงไม่เหนื่อยเท่าที่นั่นหรอกมั้ง
ง่ายง่ายง่ายมันทำงานอ่าถ้าปีนเกาะเป็นชั่วโมงหนึ่งได้แสนเป็นแสน
ถ้าส่งที่นั่นได้ก็ต้องส่งที่นี่ได้
เหลือเฟือที่นี่งานงานทำมันมันง่ายกว่า
อืม ส่งที่นู่นส่งที่นู่นห้าหมื่นเลยยังส่งได้เลย
เลี้ยงหมูเนี่ยมันง่ายกว่า เอฟ พี เค ตกปลาที่นั่นเยอะ ที่นั่นมันฝีมือจริงที่นั่นในชีวิตอะต้องเป็นคนมีฝีมือต้องอดทนเยอะจริงกูเลยเลือกกลับมาที่นี่ไงที่นั่นกูไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย จะมาเล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มันอยู่มันอยู่ได้นะที่นู่นอ่ะแต่ว่ามันนานไงพี่
จริงพี่
มีพี่จิมพี่ไอไอเขือแล้วก็พี่สเก็ตใช่ไหม เต็งใช่ไหม ที่จะมา
ใช่ใช่
สามคนเนี้ย เขือพรุ่งนี้มามาได้ไหมน้องอ่าเวลาประมาณสามทุ่ม
ได้พี่ ได้ได้
มาบ้านไดมอนด์เฮดอ่ะถ้ามึงมาถ้ามึงอยากเล่นจริงมึงก็มาแล้วกัน
อ่ะแต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่า พี่ตอเขากลับมาทำผมผมขอกลับนะพี่
กลับไปทำที่WHATหรือที่นี่
ที่WHATแค่ที่WHATอย่างเดียว
ได้ ได้
ครับ
ถ้าพี่ต๊อดกลับมาลงเสียไม่ได้ที่WHATแบบจริงจังอะนะไม่ได้แว้นประเทศแล้วอะ
ครับครับใช่
ไม่มีเพชรฟ้าพี่บอลกับของก่อน
ผมขอกลับ
ได้ไม่มีปัญหาทุกคนกลับได้หมดเลย แต่ว่าถ้าแบบไปไปมั่วสัวตอนเนี้ยกูว่ายังไม่ดีหรอก แต่กูว่าพี่ต๊อดอะน่าจะมีแนวทางที่จะกลับมาแต่ถ้าพี่ต๊อดกลับมาเมื่อไหร่มึงกลับไปได้ตลอดเพราะแก๊งเสียไม่ได้ก็ไม่ต่างมันก็เหมือนแก๊งกูอะไม่มีอะไรเล่นไหมล่ะ
ครับพี่
ได้ถ้ามึงจะเล่นก็ไม่มีปัญหางั้นเจอกันวันพรุ่งนี้สามทุ่มมาหากูแล้วกัน
ได้ครับ
ทำไมของไม่รับยากจังวะ
นั่นแหละ
ครับพี่ขอบคุณครับ
มึงจะรับอะไรโบ
พรุ่งนี้มานะเขือ
ของเกาะกับเพชรฟ้า
มึงจะเอา
เดี๋ยวนี้ขับแบบการขายเท่าไหร่วะ
ไม่มันเข้าได้ก็ถ้าพี่ต๊อดกลับมาทำก็ กลับไปช่วยพี่ต๊อดแต่แหละครับพวกไอ้เขือ
ไอ้หลานชายมีเหล็กขายน้ำไหม
ไอเดอร์โซมึงมีเม็ดเดียวมึงยังจะขายอีกเนาะโง่
ผมไม่
เออเฮียจะตีเกาะนี่
ไม่มี
ไอโบกี่เม็ดนะโบ
ไอโบ รับของดิกูจะมึงมึงรอตีพร้อมไอ้นี่เลยเดี๋ยวมึงรอตีพร้อมไอ้คูม้าเนี่ยมึงไอ้คูม้าจะตีบวกห้าเหมือนกัน
เยโบเปล่าอะไร
ไอ้บอสได้ยินไหมบอส
โทรหาพี่ตีแป๊บ
กูมีเจ็ดสิบตัวละแล้วก็เหลืออีกสามแสนนะเมื่อกูตีกูตีปะ
ไม่เราเราไม่ตีให้พี่ภูมิด้วย
แล้วแต่มึงอ่ะ
มีเจ็ดสิบแล้วก็เงินเหลือสามแสน
ใช่ใช่
ผมชุดไอชุดนารูโตะสีดำ
เอามามาตีสักทีสองทีก็ได้มั้งเอามามามา
เนี่ยเนี่ยเคลียร์ครับ
ร้อยก็แสน
ไอ้เหี้ยนี่ลำบาก
เลขอะไรครับ
หนึ่งสามกระเป๋าหนึ่งสาม
เฮ้ยมึงโทรเรียกไอ้ภูมิมาหากูดิใครมีเบอร์มันอ่ะ
เอามาสามมันมันเหลือเท่าไหร่
ขายปูนครับมีเยอะครับมีสามถุง
ไอ้ซัมเมอร์ไอ้ซัมเมอร์
โคตรเยอะสาม
ซัมเมอร์ เรียกไอ้ภูมิมาหา
โบมีเหล็กว่าโบโบ
เรียกไอ้ภูมิมา
โบมีเหล็กให้น้ำไหม
ประเทศหรือเปล่า
เหล็ก
สามร้อย
มึงทำเหี้ยอะไรน่ะ
ผมมีผมมีนะผมมี
เขือ
ผมมีสามพันกว่า
ป่าพี่
แล้วมึงมีของฟาร์มมีรถฟาร์มมีเหี้ยอะไรยัง
ไม่มีเลย นี่
ก็มึงน่าจะมีรถฟาร์มคนเดียวอาวุธอะถ้ามึงส่งเงินแก๊งครบอะ
เกินห้า
แก๊งดันให้
ครับ
ส่งเงินแก๊งให้ครบนะ
เอาหนักแล้วเนี่ย
ครับพี่ส่งวันละเท่าไหร่นะ
นับเปล่าอะไรอ่ะ
เราส่งเงินแก๊งมาเท่าไหร่วะบอสเจ็ดหมื่นป่ะ
หกหมื่นหกหมื่นถ้ามันเล่น airdrop อ่ะ
คือคือง่ายนะเขือหกหมื่นนี่มึงทำงานชั่วโมงชั่วโมงกว่าเองนะ
มันน่าจะง่ายกว่าบอสอยู่แล้ว
ง่ายแป๊บเดียวมึงลองไปทำดูดิแค่มึงมีรถอะ แต่รถก็น่าจะแบบมีคนให้มึงยืมอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดมึงจะเล่นจริงๆไอ้ตั้ม
ว่า
ไอ้เขือกับอ่าพี่จิมเขาจะมาเล่นด้วย
ถามมาดิ
มึงอยู่วอร์ดอยู่เลยเขือไอ้สัตว์กูเห็นว่าเห็นจะไปเข้าเอ็นทีอาร์
นานนานได้ไอ้ตั้มคิดแต่เดี๋ยวกูเป๊ะ
ไม่ก็ก็ผม
อันนี้อะไรสี่สี่แล้วป่ะ
ก็ตอนแรกผมก็คิดอยู่แต่ว่าเออแต่ผมไปนึกดูแล้วที่พี่พูดมันก็
มันตีตู้แพงวะที่เนี่ย
ก็ถูก
พี่ตั้มเหมือนขึ้นเกาะมีของเกาะพี่
ประมาณ
เพราะมันไม่เคยช่วยอะไรเลยไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ถ้าแบบว่างทำก็ทำเรื่อยๆเออ
ว่าไง
มึงคุยกับไอ้เขือดิมันจะมาเล่นกับเราเนี่ยมึงถามมันหน่อยเดี๋ยวมึงจะถามแล้วนะไอ้พี่จิมมานี่พี่
สามหมื่นครับนะ
เอ้โห
กันเองนี่แหละสามหมื่นเห็นไหมนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมรับเลนโคนั่นน่ะ เพิ่งขึ้นเลยน่ะเห็นไหมน่ะ
ตู้เหรอไหนวะมันต้องมีต้องมีอะไรต้องมีบัตรดำอันดับแรกมันต้องมีบัตรดำก่อนมีบัตรดำปั๊บ บัตรดำใช้สองหมื่นตู้น่าจะตีมาแสนแสนหนึ่งพี่
ไปตู้งานนู้นนะ
พี่จิมเรียกอะไร
หนึ่งสาม
ทำไม
ผมให้เงินไปตีเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่มีอยู่เจ็ดหมื่นอ่ะพอ
โอ้คุ้มไม่ได้แสนนะ
เกือบเหลือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้อีกห้าหมื่นมันจะได้เหลือ
หกศูนย์เจ็ดครับ
โอ้โหมีต่อด้วย มีต่อด้วย เอาไงเอาไง
ไหนไอ้บอลคุยตรงไหน
นู่นไอ้เขืออยู่นู่นไอ้เขือหมวกเป็ดอยู่ตรงนู้นนู่น
เอางี้ดีกว่านะแสนห้ามิตรภาพเราไม่ขาด
ปรับลงไม้หน่อยลุกลุกปรับลงไม้หน่อย
ไอ้เพชรฟ้าแม่งหายากจังวะไอ้สัตว์
สามนะ
ไม่เนี่ย
สาระพี่
กูก็งงว่ามันจะ
แล้ว SMD
มาสาระ
เอออยู่ๆมึงมา
SMD มันในนั่นแล้วไงน่าจะ
ยุบแล้วถูกไหม
ถูกครับเรียบร้อย
แล้วพี่จิมอ่ะ
ครับ
ถึงว่า
จะไม่ได้ไปโอดินหรือเปล่า
พี่วอสอะพี่
จะไม่ได้ไปโอดินหรือเปล่า
พี่พี่เฮ้ยเกิดเป็นไรอ่ะ
ไม่นอน
พี่จะมาหาประสบการณ์อยู่นี่ไงมาเล่นมาเติมอยู่นี่แหละ
สล็อตเต็มบอลอย่างแรกเลย
มาให้กาแฟเรียกอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็เล่นอยู่รอนี่พวกเองก่อนก็ได้ถ้าว่างก็บอก
สล็อตว่างตั้มว่างสองคน
ว่างว่างกับใครใคร
ก็ไอเซนอะไอเซนคือยังไม่ตัดออกนะตอนนี้
ออกตัดตัดออกไปแล้ว
ตัดออกไปแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้เอาสล็อตเข้าไม่ได้เพราะยังไม่ได้เอาเหรียญออกแล้วก็ไอต้อมก็ยังไม่ได้เอาเหรียญออกเท่ากับมีสองสล็อตที่ยังไม่ได้เอาเหรียญออกเพราะถ้าไม่เอาเหรียญออกก็เอาเข้าไม่ได้แต่ของไอ้เฟิร์สอ่ะมันอ่ากูแจ้งไปว่ามันโดนแบนมันก็เลยแบบเขาก็เลยอนุญาตให้เข้าได้แต่ไอเซนกับไอต้อมยังไม่เอาเหรียญออกมันจะมันจะไม่ว่างได้ไงสล็อต
แล้วลุงอ่ะ
ถูกไหมลุงก็มีหนึ่งสล็อตตอนนี้ตอนนี้ว่างว่างหนึ่งสล็อตอยู่แล้ว
เด็กเหรอ
ใช่
เอากี่ชุด
เจ็ดชุดเจ็ดชุด
ตอนนี้คือว่างหนึ่งสล็อตอยู่แล้วแล้วก็มีสองที่จะเคลียร์
ไอ้มือก่อน
ก็เนี่ยกูนัดเข้ามาวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มึงก็ลองมาเคลียร์ดูวันพรุ่งนี้เวลาสามทุ่มอ่ะเพราะสล็อตก็ว่างอยู่แล้วไอ้ตั้มเป็นคนส่งชื่อผมไปคุยกับนายกมามันไม่ได้มันยัดไม่ได้ดิแล้วก็มีไอ้ตั้มมีไอ้โตโต้อีกที่จะออกหลังอีสปอร์ตนี้ถูกไหม
กูกูตีกูตีกูตีกูอยู่ไหน
มาหากูเลเวลล่างกูให้ล้านหนึ่งพอนะวันเนี้ยไวเลยนะไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูจะเอาเงินให้ภูมิไปตีของเลยหรือว่าจะให้กูเก็บไว้ประมูลรถวันพรุ่งนี้
ก็ขายเสร็จเดี๋ยวนะ
มีเท่าไหร่อ่ะ
สองล้านที่เรียกมาจากดีจีนี่ไงอยู่กับไอเลส
สองล้านมันจะตีได้เหรอไม่หมายถึงว่าประมูลรถได้เหรอ
ไม่พอ
ประมูลไม่ได้หรอก
ประมูลรถนั่นไงรถรถโลไงรถโลไก่
รถโลประมาณ
น่าจะมีหกล้าน
โลก็
สามล้าน
สี่
สามถึงสี่พี่
รถโลได้แน่รถโลถ้าจะเอาอ่ะได้แน่
แต่เดือนนี้ไม่เดือดเดือนนี้ไม่เดือดผมว่าเดือนนี้ไม่เดือดมากหรอก
เอาเรื่องเขื่อก่อนสมมติอ่ะเอางี้เลยเขื่อแล้วที่วอตอ่ะมึงมึงจะทิ้งเลยเหรอ
กู
คือ
ผมไม่ได้ทิ้ง
กูอยากกูอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดมึงมึงไม่ทิ้งหรืออะไรอ่ะในระยะคือกูอยากรู้ว่ามึงจะอยู่กับพวกกูในระยะยาวหรือว่าคือตอนเนี้ยมึงแค่หาที่แบบเอาไว้เล่น
หมายถ้าผมหาที่ไปเล่นผมผมเล่นที่วอตก็ได้แต่ว่าผมผมนี่ไงผมก็คิดว่าผมก็แบบสนิทกับพวกพี่อ่ะดีแต่ว่าถ้าผมไปนั่นแบบผมไม่สนิทกับใครเลย
คนอื่นๆที่นั่นนะ
ใครมีเพชรฟ้า
เขาเขาแยกย้ายแล้วพี่น่าจะยุบแก๊งไม่
เกินที่มันไม่ได้กลับไปวอตแต่ถ้าเกิดพี่ต๊อดกลับไปทำอ่ะมันก็จะกลับไปแต่ว่าโอกาสมันก็รู้อยู่ว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่พี่ต๊อดจะกลับไปทำอ่ะ แค่นั้นแหละ
แต่ว่างั้นก็ก็ได้แหละแต่ว่ามึงต้องหาเหรียญเข้ามาเองนะ
ล้านหนึ่งอะเขือโหนะน้องแต่เดี๋ยวพี่หาคนให้มึงยืมแล้วก็ได้รถโลแต่มึงฟาร์มวันละแสนที่เนี่ยสบายเท่ากับมึงฟาร์มวันละประมาณห้าหมื่นที่วอต
จอร์ดี้ได้วันละสี่แสนแต่ว่าจอร์ดี้มี
คนฟาร์มเป็นไอจอร์ดี้มันฟาร์มวันละสี่ห้าแสน
มันมี skill
แต่ว่าถ้าเป็น
ถ้าแบบมากๆก็ประมาณสองแสนนะไม่เวอร์
สองแสนแบบง่ายๆแสนหนึ่งกูก็ฟาร์มได้นะนั่งเฉย
ไอบอลฟาร์มไม่ได้ครับโม
กูเคยฟาร์มครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหารถมาให้มึงฟาร์มแล้วกันถ้ามึงจะฟาร์มเอาไหม
เอาพี่
กูหายืมให้ได้ได้ได้
ครับพี่
เดี๋ยวมีอะไรกูช่วยได้กูก็ช่วยส่วนเงินถ้าเกิดมึงเข้ามาในแก๊งมึงส่งเงินครบอ่ะเดี๋ยวก็มีแก๊งดันให้แต่ต้องส่งครบนะครบครบเงินแก๊งอ่ะ
ครับพี่น่าจะส่งไหวเพราะที่นั่นยังส่งไหวที่นี่ก็น่าจะไหว
เพราะอาวุธที่เนี่ยมันแค่สี่ล้านก็ได้แล้วปากฉลามอะและสี่ล้านที่นี่ก็มึงทำเองยังได้อะแต่ถ้าแก๊งทำให้ก็สบายคือขอแค่มึงส่ง
ตอนตอนนี้มีเกตป่ะ
ไหนดาวุฒไหนดาวุฒ
มีเกตแสนสองพี่
มานี่มามึงมานี่มา
อยู่แล้วไม่เป็น
ปัญญาอ่อนมึงจะให้กูเอาเงินนี้ให้มึงแล้วพรุ่งนี้เราไม่ได้ลดโลจากการแบบประมูลนะแต่
เอาเป็นกล่องดีกว่าเป็นกล่องดีกว่า
กล่องที่อะไรอะ
กล่องเตรียมวุฒิไงโง่
ที่วุฒิที่อะไรไม่มีกูมีแต่เงิน
โอ้ล้านหนึ่งได้เพี้ยนอันนี้บวกห้าเลยป่ะ
เลขอะไร
แปดหนึ่งสองแหนงบอกมึงจะดันกูถึงไม้บวกห้าไงล้านหนึ่งมาถึงไหมเนี่ยเพื่อน
สองล้านไปเลยเอาสุดไปเลย
ล้านไปเลย
ล้านเก้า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 
โอเค
ภูมิ
ว่า
ยาพี่เกมไปประมาณสิบสองขวดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเงินแดง
ไปแล้วล้านเก้าอ่ะ
มีมี
ไอ้บอลมึงไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
เอามาจากดีจีไงเฮีย
เอาเหรอ
เออ
ไอ้เฮียเนติไม่ได้เอาให้มึงเหรอ
กูไปเอามาจากดีจีไงสองล้านมึงคิดกูจะเอามาจากไหนอ่ะ
น้ำตาจะไหลไดมอนด์เฮดเป็นระบบจัด
พอได้เงินชมไดมอนด์เฮดใหญ่นะมึง
ไอ้ไอ้ตัดกูก็ชมตลอดนะไอ้เหี้ย
มันพูดเหมือนมึงไม่อยู่ในแก๊งเลยวะไอ้
เออมึงพูดเหมือนกูเป็นคนนอกอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคเขินอย่าลืมนะพรุ่งนี้สามทุ่มสำหรับสำหรับพวกกูมึงไม่มีปัญหาหรอกพวกพี่จิมด้วยแต่ว่าพวกพี่จิม
ไม่เป็นไรหรอกเขือ
ยังไม่ชัวร์พวกพวก
หมางั้นแหละ
พวกพี่จิมไม่รู้เขาจะเล่นหรือเปล่าวะต้องอยู่ที่พวกเขาแหละเนาะตั้ม
ไอ้บอสไปรับของให้พี่เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้สองล้าน
เขาจะเล่นไม่มีปัญหาหรอกคนว่างมันมีอยู่แล้ว
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
รับของตีไหม
มาดูพวกเฮียนี่ตีดีกว่าตั้มมาดูพวกเฮียนี่ตีดีกว่าไปพวกไอ้โบ้เนี่ย
เพชรฟ้าไม่มีเฮียรับยากจัดอ่ะไม่มีแค่เพชรฟ้า
ตีก่อนนะอันเนี้ย
ไฟฟ้ามันงานบ้านตอนนี้มันน่าจะหมดกันเยอะไม่ค่อยมี
กูต้อง เดี๋ยวกูต้องรับเงินแดงงานบ้านเองแล้วมั้งกูดูทรงละไอ้เฮียทั้งคืนอีกแล้วมั้งเนี่ย
รับเงินแดงมาทำไม
มีเงินแดงเยอะป่ะ
มีกูมีแค่หมื่นสามเบื่อของพี่ภูมิหมด
ไอ้ที่ที่ที่งานแงะที่งานแงะมีป่ะ
ไม่มีอ่ะ
พี่เกียรไปงาน
ตีไม่ยากหรอกถ้าคนขยันทำเหล็กมันก็ทำได้นะก็มางัดบ้าน งั้นเอาเพชรฟ้า
เหล็กผมมีเยอะอยู่เพชรแดงเหลือเยอะปะ
เหมือนราคาเหมือนราคาเดี๋ยวมันจะขึ้นนะกูว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนขายนะ
เพชรแดงเหลือเยอะปะ
เพชรแดงเหลือแปดสิบเมตร
SMD จะมาไม่ทันทำไมไม่ใช่ว่าไม่
กูนี่ขโมยกระเป๋าไปแปดสิบตัวแล้วป่ะเนี่ย
เอามาก็ได้จะเอาไป
เอากี่เม็ดห้าสิบเม็ดพอ
เศษชิ้นส่วนเพชรฟ้าขาย
เดี๋ยวเอาเก่าไว้ใช้ด้วย
ฮัลโหล
ในแก๊งมีใครใช้เพชรฟ้าหรือเปล่า
ป้าย
อ๋อมันให้ฟรีให้ฟรีโฉบอกให้ฟรี
ไม่ถ้าเกิดไป
เดี๋ยวอะไรโบ
เดี๋ยวกูกูขายเม็ดนึง
นี่ไง
สามเอา
ไอ้โฉไอ้โฉขายเนี่ยไอ้โฉมีกี่เม็ดอ่ะ
เอามา
มามากูขายให้เม็ด
มีกี่เม็ดนะ
สามคนกันเองอ่ะ
เฮ้ยเท่าไหร่นะเม็ดเท่าไหร่นะ
เดียวเองเหรอ
มีตั้งเม็ดหนึ่ง
มีเม็ดเดียว
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ขายกูขายกูกูขายสามเม็ดเม็ดละหมื่นสาม
กู
เชี่ยมันมัน
แปดเจ็ดเลขแปดเจ็ด
มันมีแค่แบบ
ผมเอาหมด
สีแดงสีอะไรนี่ว่ะ
ผมเอาหมดมันจะไปขายคนอื่น